สวัสดีครับ คุณอยู่กับผมเก่งช่องนักบอลพันล้านนะคลิปนี้ผมมาบอกถึงนักเตะที่จะมาในวันจันทร์รีวิวค่าพลังนักเตะที่จะมาในวันจันทร์ฮะและก็กิจกรรมที่จะมาในวันจันทร์มีอะไรกันบ้างเรามาเริ่มรับชมกันเลยดีกว่าครับ และนี่ก็เป็นทั้งหมดของคลิปนี้ฮะหากใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องนักบอลพันล้านไปด้วยนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ